สวัสดีครับ <coughs> ซุ้มแมนสาปนะครับ หมูชี้ไปดาวไก่ชนเราผสมครับ วันนี้เรานำพระหลวงพ่อคูณ มาให้ดูกันนะครับ รุ่นเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินโอลิมปิกนะครับนี่ครับ รุ่นเหรียญเงินโอลิมปิก นี่ครับ โอลิมปิกรุ่นสร้างบารมีครับนี่ครับ ครับ หลวงพ่อคูณ รุ่นสร้างบารมีครับ นี่ครับ เหรียญเงินโอลิมปิกนะครับนี่ครับ พุทธคุณทางเมตตามหานิยมนะครับ นี่ครับหลวงปู่คูณปริสุทธโธรุ่นเหรียญเงินโอลิมปิกพุทธคุณทางเมตตามหานิยม รุ่นสร้างบารมีนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับนี่ครับ ชั่วโมงที่สองนะครับ <coughs> วันนี้พาดีๆมาให้ดูนะครับ ชั่วโมงที่สอง เป็นขุนแผนนะครับ เห็นไหมครับชัดไหมครับ นี่ขุนแผน สามนางนะครับสามสาวครับนี่ครับ ยันก่อเพชรครับ ยันก่อเพชรครับด้านหลังเป็นยันก่อเพชรครับ มันเป็นสามสาวครับ นี่ครับมีเมียสามคนนะครับนี่ครับ นางทองหยิบนางทองหยอดนางทองย้อยนะครับนี่ครับ นางทองหยิบนางทองหยอดนางทองย้อยข้างหลังเป็นยันก่อเพชรนะครับ เมตตามหานิยมครับ ใครได้ไป โชคดีมีชัยนะครับ สามารถสะกดใจคนได้ครับนี่ครับขุนแผนครับ ชมองค์ที่สามเลยนะครับ องค์ที่สามเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับนี่ครับ ยันข้างหลัง นี่ครับมีรูปยันข้างหลังนะครับ ยันหัวใจพระพุทธเจ้านะครับนี่ครับรอรอนะนะ รอรอนะอะอุนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ บูชาแล้วจะอายุยืนนะครับ นี่ครับ แต่มีไว้บูชาจะอยู่ยงคงกระพันนะครับ อายุยืนยาวนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเหมือนกันครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับนี่ครับ ยันพระพุทธเจ้าครับ ยังไงก็ใครสนใจก็ ไม่แบ่งนะครับเอาให้ชมเฉยๆครับ ครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ